พลังยักษ์จีนี่ที่ชื่อจิตใต้สำนึกโค้ชเอกคะทำไมเราถึงเลือกเรียกจีนี่ว่าจิตใต้สำนึกคะจีนี่ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงยักษ์จีนี่ที่อยู่ในตะเกียงวิเศษนะคะ ในเรื่องอลาดิน
เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราครูทอง
ค่ะ
มีอำนาจพลังมากมายกว่าเราถึง
หกหมื่นเท่าอืม
หกหมื่นเท่า นะครับทำสิ่งที่ไม่คาดคิดให้เราได้เสมอ
อืม
อ่าราวปาฏิหาริย์อย่างที่พูดกันนะครับ
ก็เหมือนมีพระเจ้าอยู่ในตัวเรา
ใช่
นะคะ
นะครับ
แล้วเราจะสื่อสารหรือว่าคุยกับจิตใต้สำนึกยังไง ให้ให้จิตใต้สำนึกแบบมีพลังมหาศาลดึงพลังหกหมื่นเท่านี้ออกมา
นะครับครูทอง วันนี้ถ้าเราทำงานร่วมกับคนอื่นอยู่ครูทองอยู่กับครอบครัวอยู่ในหน้างานทำงาน
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมอยู่ครูทองนะครับ เราก็ self-talk ในใจ
อืม
อ่านะครับ ซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ผมเอกชุติมันนะครับ ผู้ที่มีความสุข ความร่ำรวยนะความโชคดีตลอดเวลา
อ่า self-talk กับตัวเองอยู่อย่างนี้ในใจ
self-talk ใช่ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาครูทอง
อ่ะ
ไม่มีทางเลยที่จะได้สิ่งที่ตรงกันข้าม
อืมเพราะเราสั่งจิตอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครูทอง
เรานึกถึงเราชื่นชมตัวเองอยู่
ใช่
ตลอดเวลาถูกไหมคะ
ใช่ไม่มีอะไรที่ขาดทุนเลย
อืม
มีแต่กำไรทั้งนั้นครูทอง
ใช่
ไม่ได้เสียเงินเสียทอง ไม่ได้เสียเพื่อนเสียญาติพี่น้อง เพราะเรา self-talk อยู่ในใจ
อืม
นะครับ
แต่ถ้าตอนไหนที่เราสามารถทำได้เสียงดังพูดได้ก็จะยิ่งดีเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ มันจะเป็นพลังทวีคูณออกมาอีก ภายนอกอีกครูทอง มันจะมีความแจ่มใส
สั่นสะเทือนด้วย
อ่า สั่นสะเทือนด้วยแจ่มใสด้วยนะครับ
เกิดการสั่นสะเทือนอีก
จิตใจของเราเวลาเราพูดหน้ากระจกเห็นไหม
ค่ะ เออมีความสุข
อ่า มีความสุข
ฉันรวยฉันมั่งคั่ง <laughs> ฉันสวยฉันโชคดีอะไรเงี้ยอืม
ใช่ พูดไปขำไปฮาไปอ่า ใช่แล้วครูทอง
มาแบบง่ายๆเลยเกิดขึ้นเป็นความจริงเลย
ใช่ ไม่ต้องอ้างเลยวันนี้ไม่มีเวลานะครับ เพราะว่า self-talk ในใจ
ค่ะ
ได้อยู่แล้ว
เหมือนคุณหายใจอ่ะวันนี้คุณหายใจไหมถ้าคุณหายใจอยู่คุณก็
ใช่
self-talk ได้นั่นแหละเนาะ
ได้แล้ว ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอยากรู้นะคะในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกหรือเจ้ายักษ์จีนี่เนี่ยก็สามารถปรึกษานะคะหาครูทองอ่าทักหาครูทองกับโค้ชเอกได้นะคะโดยที่จิ้มนะคะ ไลน์นะคะแล้วก็ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ